สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาพาเพื่อนๆนะครับ ออกกำลังกายครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ อ่า สุดยอดครับ เฮ้ย คือมีแห้งแต่เนาะ อืม แจ๋ว มาฐานครับ ต่อไปครับ ท่าที่สอง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้ ต่อไป ข้างซ้าย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอ้ย เก้า อุ้ย ขึ้นไหมเนี่ย สิบ โอ้ สิบเอ็ด โอ้ กำใหญ่แล้ว มาฐาน แจ๋ว